คุณนี่ชอบทำอะไรแปลกๆนะครับ แต่ผมชอบนะ มันทำให้ผมรู้สึกฟินมากเลย
ไปรอข้างบนก่อนนะ
ได้ครับ ผมขึ้นไปรอข้างบนนะ
มาแล้วเหรอ
เฮ้ยบอย คิดยังไงถึงมาทำงานแบบนี้วะ ไหน เมื่อก่อนมึงบอกว่าให้ตายยังไงก็ไม่ทำไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเอานะ กูมีเหตุผลของกูอ่ะอีกอย่างกูรีบใช้เงินด้วย แล้วมึงอ่ะมีแนะนำปะ
ก็พอมีนะเว้ย เขาชื่อว่าเจ๊แตง หน้าตาก็ใช้ได้ แถมยังโคตรรวย หน้าตาอย่างมึงอะถ้าบริการเขาดีๆแล้วก็ได้เงินไม่น้อยแน่
อ่ะ เงินมัดจำ20,000แต่ถ้าอยากได้ส่วนที่เหลือ พร้อมเสียตัวเมื่อไหร่ ก็มาหาเจนะ
ฮัลโหล คุณอยู่ไหนอ่ะ ผมอยากคุยกับคุณ
รอนานไหม โทษทีนะรถติดมากเลยอะ เออแล้วไหนนายบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดไง
คือ ผมเพิ่งกลับมา
ไหนแล้วเป็นอะไรทำไมทำหน้าเศร้าจัง ไม่อยากมาเจอฉันเหรอ
เปล่า อ่ะหญิง คือผมได้ยินมาว่า พ่อคุณป่วยอ่ะ ต้องการเงินไปรักษาตัว
ตอนนี้คุณพ่อของคุณอยู่ในขีดอันตราย ถ้าคุณไม่รีบหาเงินมารักษา ทางโรงพยาบาลก็ไม่สามารถรักษาคุณพ่อของคุณได้นะคะ
ค่ะคุณหมอฉันจะรีบหามาจ่ายให้นะคะ
ค่ะ งั้นหมอขอตัวกันนะคะ
ขอบคุณนะคะ ฮัลโหลชบา ฉันมีอะไรจะรบกวนแกหน่อยอะ พอดีว่าพ่อฉันเข้าโรงพยาบาล ฉันขอยืม
ไม่มี ไม่ให้หรอก
ฮัลโหลโก แกพอจะมีเงินให้ฉันยืมไหมอะ
ไม่มี ไม่ให้ยืม
แล้วฉันจะไปหาเงินจากไหนนะเนี่ย โบ๊ท นายไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะเหรอ นายก็ ตกงานมาจะเป็นปีแล้วนี่
เออ คือ ผมพอมีเงินเก็บอยู่บ้างอะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณเอาเงินนี้ไปรักษาพ่อคุณเถอะ
โบ๊ท ขอบใจนายมากนะ
อืมอ่ะ คุณรับไว้นะ คุณไม่ต้องขอบใจผมหรอกคุณอย่าลืมสิ ว่าคุณกำลังจะเป็นภรรยาผมในอนาคตแล้วนะ พ่อของคุณน่ะก็เหมือนพ่อของผมแหละ อ่ะ เราสั่งอะไรมากินกันดีกว่า ขอเมนูหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ผมให้คุณสั่งเลย
มากินด้วยกัน เอา กินอะไรดี อันนี้ไหม งั้นเอาอันนี้นะ
หญิง นี่มันโบ๊ทแฟนแกนี่ ทำไมถึงได้ไปอยู่กับเจ๊แตม ฉันได้ยินมาว่าเจ๊คนนี้ชอบซื้อผู้ชายด้วยเงินหนักๆที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ลงอ่ะ ฉันว่าแฟนแก
โบ๊ท นายไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะหรอ นายก็ ตกงานมาจะเป็นปีแล้วนี่
ผมพอมีเงินเก็บอยู่บ้างอะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ คุณเอาเงินนี้ไปรักษาพ่อคุณเถอะ
นี่นายโกหกฉันเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆกินบนห้องกันเถอะนะ
นี่ คิดว่ามีเงินทำตัวแบบนี้แล้วมันเก๋มากหรือไง สะทุนมากกว่า
หญิง คุณมาได้ไงอ่ะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะทำตัวไร้ยางอายขนาดเนี้ย ฉันโคตรผิดหวังในตัวนายเลยว่ะโบ๊ท
นี่ มีอะไรก็ไปคุยกันที่บ้าน คนเนี้ยฉันซื้อแล้ว อยากได้เหรอ ก็เอาเงินมาซื้อคืนไปสิ
หญิง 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 เจ๊ครับ ผมขอโทษนะครับ เจ๊เอาเงินเจ๊คืนไปเถอะครับ หญิง เดี๋ยวคุณฟังผมก่อน
นายจะโกหกอะไรฉันอีก ทำไม ยังหลอกฉันไม่พออีกเหรอ
หญิง แล้วคุณคิดว่าผมอยากทำอย่างนั้นมากเหรอ
ไม่อยากทำ แล้วทำทำไม ทำไม นายอยากได้เงินจนหน้ามืดตามัวเลยเหรอ
เออ ผมอยากได้ยืนจนหน้ามืดตามัว หญิง พ่อของคนที่ผมรัก เขาต้องการความช่วยเหลือ แต่ไอ้โง่อย่างผมอะ กลับช่วยอะไรท่านไม่ได้เลย แล้วผมควรทำยังไงอะหญิง คุณช่วยบอกผมหน่อยเถอะ ผมขอโทษแล้วกัน
โบ๊ท นี่นายทำทุกอย่างเพื่อฉันขนาดนี้เลยเหรอ ต่อไปนี้สัญญาได้ไหม ว่านายจะไม่ทำอะไรโง่ๆแบบนี้อีก คนเป็นแฟนกัน มีอะไรต้องปรึกษากันไม่ใช่เหรอ
ผมมันสิ้นคิดเองแหละ ที่ทำอะไรแบบนั้นน่ะ ผมขอโทษนะ
ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษนาย ที่ฉันเข้าใจผิด คิดว่านาย
ช่างมันเถอะ ผมผิดเองแหละ ที่มีอะไรแล้วไม่ยอมปรึกษาคุณ ผมขอโทษนะ
ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะ ส่วนเรื่องพ่อ เราค่อยช่วยกันหาเงินมารักษาพ่ออีกทีนะ
อืม ผมสัญญานะ หลังจากนี้ ผมจะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีก เราไปหาพ่อกันเถอะ